แมรี่แมรี่อยู่แถวเนี้ยอ้าว
ว้าย ใช่แมรี่อยู่นี่
ไม
ไก่ป่
พี่คิวูไม่
พี่ตายแน่
พี่ต้องเป็นคน triple kill พี่จะโดนคิวไม่ได้
ไม่ ไม่ พี่ตายแน่ลันลันพี่ตายไก่ปูพี่อะ
เอ้ยผมไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ ผมแง้นแล้วนะ
พี่อยู่ไหนกันทุกคนทุกคนอยู่ไหนกัน
เฮ้ยพี่รอดได้ไงวะ ไม่น่าเชื่อเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย พี่รอดว่ะ เฮ้ย
หมดเวลาตรงนี้แปลงร่างไม่ได้ครับผม
กูรอด แล้วกูรอดไง
ตบไปเลย ตบตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบตบไปเลยไปเลย
หรือเราควรแปลงเป็นไหไหเราขึ้นไปอยู่บนนั้นสองคนให้เหมือนเราเป็นเสา
โอ้ ทำไมเราไม่เป็นส้วมกันล่ะ
ส้วมเนี่ยนะ <laughs> ส้วมแล้วขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ยนะ
น่าสนใจ
เออเดี๋ยว
น่าสนใจ
โอ
พี่
เราเรา
เค
เราอยากเป็นอะไรอ่ะอยากเอ้ยกระจกยังไม่แตก
เออ กระจกยังไม่แตกอยากเป็นอะไรอ่ะ อยากเป็นอะไรก็ได้โตแล้ว
อ่าเราเป็น อ่ามาแล้วมาแล้วทำไมเราไม่เล่นเกม
ฮะ โอ้พี่เกิดบนโรงพยาบาลชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอาซีพี่ทำไมเราไม่เล่นเกม horror กันสักหน่อยอะพี่
horror ได้ดิ
ไม่ทำไมเฮ้ยทำไมหันเขาขยับได้เลยอะ
อยู่ตรงไหนอะอยู่
ยังยังยัง
อ๋อเขายังไม่
ตรงไหนอะ
ยังยัง
ออกไม่ได้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ยังยัง
อยู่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 ตรงนี้อยู่ตรงนี้ Help me
อยู่ตรงเสาอะอยู่ ตรงเสาอะ
อยู่ตรงเสา
Help me
นะอยู่ตรง Help me
เราแปลงร่างเป็นอะไรอะ
เอ้า
มาเลือกเลยเลือก
แล้วทำไมกูแปลไปเนี่ย
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เดี๋ยวก่อน
เลือกเลือกกันไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้
นี่กำลังไป กำลังแว้นโอ้ตรงนี้เพิ่งรู้ว่ามีไอ้นี่ด้วย
ขอไหไหไหบ้านเคียง อ่าไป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 โอ้ ขึ้นทันเปล่าวะ
เพราะว่าไม่เนียนไปแล้ว
ขึ้นทันเปล่าวะเอาแม่งเอ้ยกูตกเออเอออยู่นี่ก็ได้วะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเขาเขาออกซ้ายเขาออกซ้ายคนนึง แย่แล้ว
ได้
แย่แล้ว แย่แล้ว มันเดินมาทางพี่แมรี่เออกูขยับกูขยับขยับไป จงไม่เห็นกูพุทธังบังตา ธรรมังบังตาสังฆังบังอะไร
โอ้ใจเต้นแรงมากเราเจอกันไม่ทันใช่ไหมเราเจอกันไม่ทันใช่ไหม
ใช่ แมรี่แมรี่อยู่แถวเนี้ยอ้าว
ใช่แมรี่อยู่นี่
ไม่
ไก่ป
พี่คิวูไม่
พี่ตายแน่
พี่ต้องเป็นคน triple kill พี่จะโดนคิวไม่ได้
ไม่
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 พี่
พี่ตายแน่ลันลันพี่ตายไก่ปูพี่อะ
เอ้ยผมไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ ผมแง้นแล้วนะ
พี่อยู่ไหนกันทุกคนทุกคนอยู่ไหนกัน
เฮ้ยพี่รอดได้ไงวะ ไม่น่าเชื่อ
คิว
เฮ้ยเฮ้ย
คิวตัวเอง
อุ้ยอุ้ย พี่รอดว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
หมดเวลาตรงนี้แปลงร่างไม่ได้ครับผม
กูรอด แล้วกูรอดไง
A few minutes later.
พี่ต้องซื้อเข็มมาฮิวแล้ว
ซื้อเข็มซื้อเข็มฮิ้วก่อนซื้อเข็มฮิ้วก่อนพี่น้องหาย
แป๊บนึงว่าพี่พี่ขอล็อกแถวนี้ก่อนอุ้ยเกือบอะอุ้ยสามร้อยตังค์ไม่มี
ทุกคนอยู่ไหนอะทุกคนอยู่ไหนอะ
พี่พี่ไปไม่ได้แล้วล่ะพี่ไปไม่ได้แล้ว
โอ้จบแล้วรันอยู่ที่ใหม่พี่รันอยู่ Infinity รัน
ที่ใหม่เหรออุ้ยพี่เจอขาวดำ
มาเจอมาเจอ
ชิบหายกูเจอทุกคนเลย
มาเจอ เอ้า พี่มาเจอ Infinity แล้วรันรออยู่ Infinity เจอที่ใหม่เนี่ย
พี่กำลังไปพี่กำลังไปแล้วพี่กำลังไปพี่กำลังไป
เฮ้ยพี่
พี่วาง decoy พี่วาง decoy
ขอให้เงยหน้าขึ้นมาก็จะเจอรันเองพี่มองท้องฟ้าไว้
มองท้องฟ้าไหนวะแป๊บนึงนะพี่พี่พี่ขอพี่ขอแวะฮิวก่อนพี่ขอแวะฮิวก่อนพี่เจอส้วมใครเป็นส้วมวะเนี่ย
เออมองท้องฟ้า
ใครมาเป็นส้วมตรงนี้วะเนี่ย
นั่นแหละพี่ มองท้องฟ้าขึ้นมาพี่
ไหนวะ แป๊บนึงแป๊บนึงฮิวอยู่ไหนท้องฟ้าไม่เห็นมีอะไรเลย
ยังไง ยังไง
ไม่เห็น
ยังไงโดดอยู่พี่
ไม่เห็น
นี่ไง
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไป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 เมื่อกี้กูรอดได้ไงเนี่ย
อยู่อยู่อินฟี่เหรอ
ใช่เขายืนฟรีมาเร็วอะไรด้วย
เขาพลังเงี้ยละ
วัน เฮ้ย
ขึ้นไป
อะไร
อุ๊ย
ดูจากน้ำเสียงก็ไม่น่าไปเลย
ไม่ไม่น่าไปแล้วไม่น่าไปแล้ว
เสียงแบบไม่น่าไปจริง
ไม่ ไม่ไม่น่าไป <chuckles>
รันมันเอารันอยู่เหรอ
นะ เขาเขาหนีพี่ไอตัวเฮ้ยตีอะไรตีอะไรตีไม่โดน
ชิบหายแล้ว เออมันตีไปทั่วเลยรันพี่ซื้อไม้มายากลทิ้งไว้ก่อนเออเคเคเค
เฮ้ยหาว่ะหาว่ะโอ้หาว่ะ
ดูจากน้ำเสียงก็คือไม่น่าไปแล้ว
เออมานี่มานี่อยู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 ่
โอ้ยไม่เอาพี่ไม่เอาพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย จังหวะนี้แหละไกลปู
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตีตีใหญ่เลยพี่ตีใหญ่เลยตีใหญ่เลยเอ้ยหายไปไหนนะ
แม่งเดินผ่านไปเฉยเลย มันตีใหญ่เลยอ่ะตีใหญ่เลยอ่ะ
เอ๊ะหายไปไหนนะ
ไปไหนนะ
เฮ้ยไม่มาอีกแล้วเฮ้ยทำไมชอบมาตรงนี้บ่อย
วาย
เอ้ยเอ้ยพี่คิวทำไมพี่โดนอ่ะ
อ่ะ
อะไร
พี่โดนอีกแล้ว
อะไรก็โดน
พี่โดนอีกแล้ว ทำไมต้องมาเอากูด้วยกูกลายเป็นตู้ถามว่ากูเนียนไหม <laughs> กูเนียนไหมเนี่ยกูอะอ้าวกูเนียนเฉยแล้วกูเนียนเฉยเลย แมรี่โอ้ <laughs> แล้วกูรอดได้ยังไงวะ กูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหพุทธังบังตาสุดๆบังแมรี่มิดเลยแม่งเอ้ยกูรอดได้ยังไง อุ้ย กูโดดตอนนี้กูโดดพี่เจ็บอีกแล้วอ่ะพี่ต้องไปหาฮิวอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอ้าอะไรไม่ อะไร
หนวดขึ้นชิบหายแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยพี่ฮิวไม่ได้แล้วนี่ว่าเข็มหมดเพื่อนฮิวได้เปล่าวะ เฮ้ยหาแปลงร่างก่อนกูแปลงเป็นอะไรดีแต่ตอนนี้เนี่ย
จุกจุก
จุบจุบแบรี่จุบแบรี่อยู่เขาอยู่ตรงบ้านเล็กอยู่ตรงอยู่บ้านเล็ก
เล็งดีๆแป๊บโอ้โหแม่งเตียงตู้ตู้เต็มไปหมดเลยขอของเล็กๆหน่อย
เอาไปดูแป๊บแหม
อ่าอันนี้อันนี้ได้เปล่าวะ
เอาแม่นึง
อันนี้อ่า
ไปดู
ได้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 
ไปดู โอดขอไปดูหน่อย
เอ๊ะอยู่แถวนี้แหละเนียน
นึง
เนียน
นึง ฮัลโหล welcome
พี่โดนตีรอบนี้พี่ตายแล้วเนี่ย
ฮัลโหล welcome ฮัลโหล welcome
แจ็คอยู่ไหนอะมีมีใครเห็นป่ะมีใครเห็นว่าแจ็คอยู่ไหน
แจ็คไหนพี่ มีแต่อูฉาง
อ่ะอูฉางเอออูฉางพูดผิดพูดผิด
อูฉางหน้าโรงบาลพี่
ฮัลโหล
กำลัง
เฮ้ยหนีเร็วเขาบอกให้เราหนี
welcome ซื้อเข็มแป๊บ
ว้าย อยู่กับที่ไม่ได้แล้วแม่ หนวดปลาหมึกมันแจ้งเตือนใหญ่เลยแม่แปลงเป็นอะไรดีวะเดี๋ยวกันอุ้ย
อ้าวพี่รันเป็นไรอ่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงหัวใจชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อพี่สรุปฮีโร่ พอดีว่าไปช่วยล่อมาน่ะ
อุ้ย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 กูไปกูไปดีกว่ากูไปดีกว่า
เป็นฮีโร่ได้เวลาฮีโร่แล้วฮีโร่ตาย
จงไม่เห็นกู อุ้ย
อีโดแฟน
ว้าย
ขยับไปขยับไปหนวดหนวดมันจะฟาดหนวดมันจะฟาด หนวดมันจะฟาดบอกทาง
ไก่ปู
เฮ้ยมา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 ระวังมา
ไก่ปูไก่ปูไก่ปู
หืมหืมเป็นไรอ่ะเต็งเป็นตัวอะไรอ่ะ อันที่กระโดดเหรอกล่องอะนะ
ว้าย
เป็นปู
อันนี้พี่ไอ้ไอ้กระโดดเนี่ยพี่ไอ้กระโดดเนี่ยพี่
ปูไหน โอ้อันเบ้อเร่อเลยเฮ้ย
เก้าแปด
ตะกี้เป็นฮีโร่ไง
เจ็ดหกห้าสี่ สามสองเย
สาม สอง้ เฮ้ยอเลนทำไมเรา
เอาว่ะ
อันนี้ตายตามเนื้อเรื่องป่ะเนี่ย
เย
อ้าว
ตายตายตามเนื้อเรื่องป่ะเนี่ย
้
อ้าวมีคนตายเหรอครับ
เพราะว่า เพราะว่าหมูป่าหมูป่ากับวิลเลียมตายไง มูโร่กับไอ้นี่ตายในเนื้อเรื่อง
เอาแล้วพี่รอด
มากเลย อ้าว ตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลย
เป๊ะ
เรื่องอะไรพี่
พี่อยากจะบอกว่าพี่โดนเจอไวมากแล้วแบบพี่ก็กลายร่างต่อหน้ามันเลยแต่มาถามพี่ไม่เจอ
เขาใส่บอยบอยไอ้มีเมย์กับบอยไงอ่า
อ่ะเมกะบอยอ่ะ
เออเบกับบอยเบกับบอยนี่ไงเป๊ะเป๊ะ
เมกะบอยอ่ะ
ไป
เค
เป๊ะเบ
แบ็ค
เคเคเคเป๊ะเป๊ะเป๊ะอันนี้อันนี้ลูกค้าลูกค้า
กับบอย เอาลูกค้าโอ้ลูกค้าลูกค้า
เออลูกค้าลูกค้า
ท่านลูกค้าอยากจะรับอะไรดี
รับอะไรดีฮะ
ดูดี ดูดีเป็นสกิดดอกเลย
เอาอะไรกันคะเนี่ยคุณลูกค้าไม่เอาอะไรเหรอฮะ
เฮ้ยเนียนพี่
สรุปแปลงเป็นกล่องได้ไหมนะ
ใคร
มันเล็งยังไงอ่ะมันเล็งยังไงพี่เล็งไม่ได้แล้วที
ได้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  เออมันต้องก้ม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 นิดนึงอะพี่แต่ว่ามันจะไปโดนของที่มันอยู่ใกล้ใกล้อีกอันหนึ่งอะต้องระวังดีๆมันเคยจะแปลงเป็นกล่องแต่มันแปลงเป็นเตียง
อ๋อนั่นแหละ นั่นแหละปัญหาของพี่เล็งแล้วไปโดนอันอื่นตลอดเลย
ใช่นั่นแหละ อ่าเรื่องเรื่องปกติพี่
เฮ้ยเป็นกล่องได้จริงด้วย
เห็นไหมมันได้จริงกล่องมันได้จริง
อ๋อ
เอาเลยพี่ใครอยากแปลงเลยด่วนๆพี่ยี่สิบสามวิ
อ๋อ
ดวนอยู่ดวนอยู่ดวนอยู่
อ่า เขาหมุนหมุนกันพี่อุ้ยเขามาจีบกันนะพี่
เอ้ยวางดีคอยไว้ตรงนี้หนึ่ง
นะจุตัดตะกุตัดตุจิจิตุ
คุณ คุณเชื่อในการจุกรอบต้นไม้เปล่า?
เฮ้ยชิบหายแล้ว ฮ่า
ผมจะจุกรอบต้นไม้
<laughs> ผมอยู่บนนี้เลย
รถต้นไม้น่ารักน่าจัง
ผมอยู่ที่เดิม เอ้ยทำไมเขาออกขวามาสองคนเลยอะชิบหายแล้ว
เห็นฝั่งพี่ว่ามันตัวใหญ่ใหญ่
เขานัดกันเขานัด
เฮ้ยเขาเขาเข้าโดมเขาเข้าโดมสองคนเลยเข้าโดมเข้าโดมเข้าโดม
เอ้าคนชอบโดมเอ้ากล่องใครเนี่ยกล่อง
กองตัวเอง
พี่คิวพี่
ว่าไง
สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ
เห็นเห็นหลอดไฟตรงนั้นป่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ทำไมต้องขึ้นเสาไม่เข้าใจ
รู้ว่าเสียงแต่คงต้อง
ไก่ปูแต่คงต้องขอลอง
ขอลอง
<coughs> รู้ว่าอุ้ย ไม่รู้แล้ว รู้อะไรไม่รู้
อืม รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ เฮ้ย ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว มาเล่น เออ
เฮ้ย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 
เต็งเต็งอยู่ไหน
เราอยู่พระแม่อะ
เต็ง เต็ง มาแม่ มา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 
เฮ้ย
มามา
แง นแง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 นพี่แปลงร่างเป็นกาลาเทียแล้วตอนนี้แง
มามา
ตรงไหน
น
ตรงไหนอะ
เห็นเห็น อยู่ อยู่ อยู่ไอ้ตรง ตรงจุก จุกไม้ตรงแผ่น ตรงหลุม หลุมบ้านเล็กอะเต็ง
เฮ้ย
บ้านเล็ก
เอ้ยมันเจอนักโทษ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยโดนตีไปหก ไปส่อง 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 ไปส่อง
มันเจอนักโทษเจอนักโทษ
อืม โดนโทษนะนะ จังหวะนี้กำลังหนีอย่างสุดความสามารถ กำลังเดินไปอยู่ และ
และ
แมรี่กำลังเดินตามตุดตามตุด
แง นแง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 น
ตามตุดแล้วตีแล้วตี
อุ๊ยอุ๊ยเกชาอยู่กูไปละแงนไก่ปู
โอ้เข้าไปไม่ได้ว่ะแมรี่อยู่
แมรี่อยู่อยู่ก่อน
แง น
ซ่อนไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟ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 แดงมาพี่
เฮ้ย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 
ไฟแดงมานะใครเขาวางกล่องตรงนั้น
ไปแดง
หรือว่าเป็นดีคอยเอาเขาไม่เห็นจริงเหรอ
ใครวะดีคอยหรือเปล่าดีคอยหรือเปล่า
อะตีดีคอยแล้วหนึ่ง
โอ้ย
เออดีคอยดี
หนูเองหนูวาง
อ้าว
คอยดีคอย
กล่องเอง <chuckles>
อ่า
นี่กลายเป็นไหแล้วตอนนี้ไหบ้านเชียง
เขาวางหมา
Five minutes later.
เกิน
พี่กำลังพยายามวางดีคอยอยู่ฮะ
ตรงนั้นเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันจ้าซะเหลือเกิน
ตรงรันนี่คือตรงไหนวะ
ยังไง ข้างๆพี่เนี่ย
ไหนอะ
เก้าอี้หลอนเนี่ยพี่
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เก้าอี้หลอนเนี่ย
กระโดดดิ
ยังไง
ไหนวะ
หันหลังมา
หันหลังแล้ว
ตรงเสาไฟ
เสาไฟ
ประตู
ประตู ไม่เห็น
ตรงพี่คิว พี่คิวเป็นรูปปั้นใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เป็นพี่เป็นตู้
อ้าวพี่อยู่ไหน อ้าว พี่ตู้อยู่ไหน อ้าวพี่ผมอยู่บนเสา
พี่ตู้อยู่หน้าประตูพี่เป็นตู้อยู่หน้าประตูเลย
พี่ มาตรงที่ที่เราเจอกันพี่ จำได้ไหมที่เราอยู่บนเสาอ่ะ
โอ้ แล้วกูเป็นตู้แล้วก็จะให้กูไป
ใช่
ได้รอแป๊บนึง
เฮ้ย มีคนโดนเจอ พี่เป็นแผ่นไม้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ <laughs> ยังกูยังเป็นตู้อยู่
พี่อยู่ไหน
เดี๋ยวรัน แม่งเอ้ยแปลงผิดแป๊บนึงนะพี่แปลงผิดว่ะ
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ที่เกิดเหตุไหนพี่พี่โดนไล่เหรอ
ที่เขากำลังไล่กันอยู่เนี่ยสองคนเนี่ย เขาไล่จี้สองคนเลยอะชิบหายแล้วตรงนี้ตรงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี
วีลแชร์ วีลแชร์ตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีว่ะ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างนี่
ไปสู้ดิ
สบายดี
วิวแชร์นี่พี่เต็งวะเนี่ย
สบายดีสบายดีเออ
ใช่เนี่ยเนี่ยที่โดนอยู่
ตรงนี้สถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่นะโอ้โหเสียงหัวใจแม่งขึ้นอ่ะอุ้ยแมรี่มา
เออมีมีมีอะไรฮิวป่ะ เราไปขุดหลุมใหม่ดีกว่า แป๊บนึง อะไรเดี๋ยวพี่มา
แมรี่
ดูก่อนว่ามันฮิวกันได้ไหม
อุ๊บ
อุ๊ย เกชา เกชา
ไม่เห็น ไม่เห็น
มันไม่เห็น
นั่นไง
มันมาตีใหญ่เลยแมรี่อ่ะ
เออตีใหญ่ ตีใหญ่ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละหนีหนี
ไปก่อน ไปก่อนกูอยู่แถวนี้ได้ไหมเนี่ยตอนนี้
เสียงคิวดังเหรอ เดี๋ยวลดให้
อย่าเห็นดูนะ เออขอโทษที่ไม่ได้ที่เสียงดัง
เปล่าพี่มันเป็นหนูปรับเอาไว้ประมาณเก้าสิบทุกคนน่ะ
ตื่นเต้น อ๋อโอเคโอเคโอเคหนีเร็วหนีเร็ว
งานไหนดูซิไหนดูฮิวได้ป่ะฮิวได้ป่ะ
มาเร็วเต็งมาเร็วมาเร็วมาเร็วเต็ง
หนีไปไหนก่อนอุ้ย
หนีหนีได้เหรอ
แม่มาอุ้ยอุ้ยไอ้หนวดปลาหมึกเวทแม่งเอ้ย
เอ้ยเอ้ยหนีได้ปะ หนีได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
โป๊ะอุ้ยขอโทษครับจังหวะนี้แหละหายตัวอ่า
เต็ง นี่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 เราเรามาเร็วนี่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 ไหนดูซิฮิวได้ไหม
หายตัว มองไม่เห็นนะดิไปดีกว่า อยู่แถวนี้ไม่ดีเลยอะ
ฮิวกันได้ป่ะ
กูว่าเห็นกูว่าเห็นนั่นไงกูว่าแล้วเชียวโดนชิบหายช่วยด้วยครับ
หุยได้ เสร็จโจรฮิวกันได้
ลักกี้ผิดไปแล้วครับคุณแม่อย่าไล่ตีลักกี้เลยลักกี้ผิดไปแล้วมันตามพี่มาแล้ว
ไม่เห็นหรอกเออไม่เห็นหรอก เออเนียนเนียนพอเนียน
อืม อืม
อืมเดี๋ยวแปลงไปอะไรที่เนียนต่อไปเขาก็ไม่เจอแล้วนี่
ยี่สิบเจ็ดวิสุดท้ายยี่สิบห้ายี่สิบสี่อย่าเดินไปทางนี้กูขอร้องล่ะมึงอย่าเดินมา
ไม่เจอ เนี่ยเจอได้ยังไงเนี่ยเนี่ยขนาดเกย์ชัยยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เออ กูไปได้หรือยัง
ไม่เห็นก็แย่แล้วเจ๊
ตอนนี้กูไปได้หรือยัง
เนี่ย
ไม่นะหมา
เกย์ชัยยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ชีด ชีด มันเงี้ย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 สี่สามสองหนึ่งศูนย์อุ้ยตกกูตกฮ่า เป็นไงบ้างครับสาวๆ
นี่แหละแปลงแปลง
เป็นไงบ้างครับสาวๆอ้าวมีคนติดตู้ที่ตัวเองสร้างนานี้
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ